สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตสูงนั่นเองค่ะ ไหนมีใครเคยได้ยินหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นบ้างไหมคะ แล้วรักษายังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ความดันโลหิตสูงหรือ hypertension เกิดขึ้นได้ 2 แบบคือ essential hypertension และ secondary hypertension แบบแรกคือกลุ่มที่ไม่ทราบสาเหตุ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า essential hypertension ประมาณ 90% พบได้ในรายที่มีประวัติครอบครัวเป็นความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว หรืออายุมากส่วนใหญ่ แบบที่ 2 คือ secondary hypertension หรือกลุ่มที่ทราบสาเหตุ ซึ่งพบได้น้อย จะพบได้ในผู้ป่วยที่มีโรคอยู่แล้ว เช่น โรคไต ภาวะอ้วนลงพุง โรคต่อมไทรอยด์ หรือการใช้สิ่งเสพติดผิดกฎหมาย และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ปัจจัยเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูงมีหลายสาเหตุ เช่น 1. อายุ เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ความดันโลหิตก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย หรืออารมณ์ ความเครียด ก็จะส่งผลให้ความดันโลหิตสูงผิดปกติ รวมถึงผู้ป่วยโรคเบาหวาน และผู้ป่วยที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง และการพักผ่อนไม่เพียงพอก็ส่งผลด้วยค่ะ และนอกจากจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้ว ยังมีโอกาสเป็นโรคแทรกซ้อนอื่น ๆ ได้อีกด้วยนะคะ เช่น โรคหลอดเลือดสมอง ภาวะหัวใจล้มเหลว หรืออาจจะเกิดความผิดปกติที่จอประสาทตาได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนของวิธีการรักษาแพทย์จะให้ยาลดความดันโลหิต เพื่อให้ความดันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งจะต้องให้อยู่ในประมาณ 120/80 ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ และถ้าหากเป็นแล้วเราสามารถปรับพฤติกรรมได้ด้วยตัวเองดังนี้ 1. งดบุหรี่ 2. ลดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ 3. รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 4. ลดความเครียด และ 5. ออกกำลังกายแบบแอโรบิกค่ะ และวิธีการป้องกันความดันโลหิตสูงคือ 1. ลดน้ำหนัก 2. ควบคุมอาหาร และ 3. ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เท่านี้ก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน มีใครฟังแล้วเริ่มกลัวกันขึ้นมาไหมคะ สำหรับวันนี้ถ้าพูดผิดประการใด ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และถ้าครั้งหน้าจะเป็นโรคอะไร เราติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย